แบบเสนอขอรับการพิจารณาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ของนายธวัชชัย ปุริโส ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนโนนคูณวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 ข้อมูลส่วนบุคคล นายธวัชชัย ปุริโส ปัจจุบันอายุ 48 ปี วุฒิการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนคูณวิทยา ผลการประพฤติปฏิบัติตนและผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์ เอกสารและหลักฐานอ้างอิงดังนี้ 1. คุณธรรมพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในความพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตและนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน โดยมีพฤติกรรมดังนี้ ประหยัดอดออม ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงานและสังคมในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. คุณธรรมกตัญญู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงการกระทำต่างๆ บนพื้นฐานของความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณและประเทศชาติ โดยมีพฤติกรรมดังนี้ ดูแลบิดามารดาผู้มีพระคุณตามกำลังความสามารถและเหมาะสมแก่ฐานะ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่นมีความกตัญญูรู้คุณองค์กร ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่นรู้รักสิ่งแวดล้อมใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า 3. คุณธรรมซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงความซื่อสัตย์สุจริตดังนี้ รักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเอง ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้อง ละอายและเกรงกลัวต่อการกระทำผิด ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อประโยชน์ รักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อผู้อื่น ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง รักษาผลประโยชน์ของทางราชการและของส่วนรวม ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อญาติพี่น้องหรือผู้ใกล้ชิดคุ้นเคยต่อตนเอง 4. คุณธรรมความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงความรับผิดชอบดังนี้ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามระเบียบของสถานศึกษา ตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพภายในเวลาที่กำหนด สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. คุณธรรมอุดมการณ์ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงอุดมการณ์ในการทำงานดังนี้ อุทิศเวลาในการทำงานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นในเรื่องการตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลา มีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชนและสังคม อดทนต่อความยากลำบากในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา เอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ ให้ความช่วยเหลือ ปรึกษา แนะนำวิธีการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพของเพื่อนร่วมงานและคนในชุมชน ข้าพเจ้าขอรับรองว่ามีคุณสมบัติตามเกณฑ์ในประกาศทุกประการ ขอขอบคุณครับ